เอาละครับใครจะชิงฝุ่นออกไปได้ก่อนครับสำหรับโค้งยูเทิร์นนี้โอ้โหอยู่หลังเสียเปรียบครับสำหรับสนามที่มีฝุ่นขนาดนี้ เปิดเกมออกมาก่อนครับสำหรับหมายเลขห้าสิบห้าครับสิทธิศักดิ์นำออกมาค่อนข้างห่างครับสองช่วงคันรถได้ครับอ่ะเฮียงเร่งหน่อยเร็ว
สิทธิศักดิ์ครับสิทธิศักดิ์นี่ช่างอันนะครับสังกัดทีมช่างพบเซอร์วิส อยู่สามชุกครับ อาเฮียงนี่สบลาวนะครับรถสวยจริงฮะ ถ้าเต็มลำนี่อยู่ในเมืองไทยนี่สองล้านต้นๆครับ
หน่อยๆครับสองล้านหน่อยๆครับดูเอามาทำวิ่งครับ
เสียดายรถเลยผม
โอ้โห
แหม
เบื่อบอกนะไอเฮียง
หันนะ เวลาเขาหั่นรถนะราคาต่างกันแล้วพี่บาส
<laughs> อ่าฮะ
รถอาเฮียงคันสีเขียวมะนาวเนี่ยหรือเหลืองมะนาวเนี่ยสองล้านต้นๆหั่นก็ยังราคาไม่ตกนะแต่ไอ้เจี๊ยบเชลกีคันเนี้ย ราคาเนี่ยหั่นนะราคาล่วงพืบล่วงพืบ นะครับล่วงพืบล่วงพืบเลยนะครับ
เอาครับต้องขอต้อนรับครับ
ฮะ
พี่กบของเราครับประชาชัยยะครับนี่ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับ
อย่ามาโกหก กบไม่เคยออกงานแบบนี้นอนอยู่บ้าน
มาครับนี่ครับไม่เชื่อนะหันไปดูด้านหลังครับนี
กบไม่เคยออก่งานแบบนี้นอนอยู่บ้าน
มาครับ รถคันงามครับมาเชียร์ถึงขอบสนามเลยครับตอนนี้
เอา อ่า
มาครับดูคู่นี้ครับไอเฮียงจะไล่ติดหรือเปล่า
มาแล้วครับ เอาแล้วไล่ติดขึ้นมาแล้วครับ
เอาแล้วครับช่างอันช่างโอ้โหช่างอันเก่าเกมกว่าครับ
ไล่ติดขึ้นมาแล้วครับ อาเฮียง อาเฮียงอาเฮียง
แม่ช่างอันเก่าเกมกว่าลงวิ่งก่อนครับ
อาเฮียงครับ โอ้โห
ไอเฮียง
ลงมาอาเฮียงวิ่งครับอาเฮียงวิ่งวิ่งวิ่งสับร้อยโอ้โห
โอ้โห สูสีจริงๆครับ
โอ้โห อภิอภิชัยนวลแก้วในคะแนนสะสมอันดับที่สองนะครับยอดธงพลสยามสี่สิบแปดในคะแนนสะสมอันดับที่สาม
ออกไปแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับยอดธงพบอภิชัย เพชรบุรีพบสอสมุยเอาละครับ ทีมงานเพชรบุรีล้อโต นั่งไม่ติดแล้วครับ ตอนนี้อันดับอยู่ที่อะไรครับนะ
เพชรบุรีล้อโตตอนนี้อันดับอยู่ที่สามครับ
เอาครับเพชรบุรีล้อโตอยู่ที่สามครับสำหรับยอดธงพลอยสยามครับหมายเลขสี่สิบแปดครับ อยู่ทางฝั่งซ้าย น่าจะเป็นฝ่ายตามอยู่ครับตอนนี้
ฝ่ายตามแล้วครับตอนนี้
หมายเลขสามสิบสามตอนนี้นำออกมาอยู่ครับ อภิวันชัยนวลแก้วครับ อภิชัยนวลแก้วครับจากสอสมุยครับยี่สิบสองนหนึ่งโชคทวี
ดันขึ้นมาครับ
เอาแล้วครับทิ้งฝุ่นไว้ให้เพื่อนด้วย
เจ้ารีโว หนึ่งโชคทวีครับ หนึ่งโชคทวีนี่นำอยู่ใช่ไหมพี่บาส
ใช่ครับ
หนึ่งโชคทวีครับในค่ายของหนึ่งโชคทวี อภิชัยนะครับ
เอาละครับยอดธงต้องหวดขึ้นมาหน่อยครับสำหรับคะแนนสะสมยังอยู่ที่สามอยู่นะครับตอนนี้นะครับดูครับว่าจะมาตอกเวลาอาเฮียงได้หรือเปล่า
นะครับ เพชรบุรีล้อโตนี่ยอดธงครับ รถสูงกว่าโย่งโก้งกว่านะครับ ตามหลังอยู่นะครับเพชรบุรีล้อโต ที เอส สแตนเลสเพชรบุรีล้อโตครับ
โอ้โหแบบนี้ผมว่าช้ากว่าคู่ที่แล้วครับนะ ถ้าอย่างนี้
ช้ากว่าช้ากว่า ช้ากว่าครับ
มาดูครับสามสามจะไล่เวลาได้ขนาดไหนครับ ฝั่งที่หมายสามเลขสามสามวิ่งนะครับหมายเลขห้าสิบห้าตอกเวลาไว้สองหนึ่งสามนะครับดูครับว่าจะกดเวลาลงไปได้หรือเปล่า
ส่วนเพชรบุรีล้อโตนี่ตามหลังห่างๆครับ
ครับ
เพชรบุรีล้อโตนี่บอกว่าตามหลังห่างๆดีกว่าเพราะเราคะแนนสะสมอยู่อันดับที่สามอยู่ เราไม่อยากหลุดหนึ่งในสามเดี๋ยวกลัวพลาด
ขุน ขุนประคองว่างั้นเถอะนะ
ใช่กลัวพลาดกลัวพลาด
อ๋อขับประคองแล้วครับตอนนี้
กลัวพลาดครับ ส่วนอภิชัยนี่อันดับสองนะครับคะแนนสะสม
เอาแล้วครับไล่เวลาแล้วครับสำหรับหมายเลขสามสิบสามครับ
นี่นะครับ ไอ้บางบ่าวครับไอ้บ่าวครับ
บังเบาบังเบา
ไอ้บ่าวครับไอ้บ่าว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 
เป่าเร็วหน่อยเป่าเร็วหน่อย
อ่า
โอ้ย เสียงอะไรดังตึ้งครับข้างหลังครับโอ้โหซับแทงหลุดครับนะ
หลุดครับโชกโชกขาดครับ
โชกขาดครับเรียบร้อยครับหมายเลขสามสามครับ
โชกหลังขาดครับไอ้บ่าว
ตอกเวลาหยุดไปเรียบร้อยหมายเลขสามสิบสาม โอ้ยล้มครับ
โชกหลังขาดครับไอ้บ่าว โอ้โห
กดเวลาหยุดเป็นที่เรียบร้อย สุรกิจผู้ทองครับแหมเจ้าออฟมาตลอดเลยครับอากาศร้อนเติมของหวานกันบ้างครับโอ้โหไม่มีน้ำเย็นๆจากรถออฟเลยอ่ะ
สวัสดี สวัสดีออฟครับสวัสดีด้วยเดี๋ยว
เสียออฟครับเดี๋ยวเจอเชียงใหม่ครับเสียออฟ
เชียงใหม่ครับเจอกัน
เอาครับคู่นี้ออกไปแล้วครับ หมายเลขสิบตอนนี้คะแนนสะสมอยู่ที่เท่าไหร่ครับนะ
คะแนนสะสมหมายเลขเท่าไหร่ครับหมายเลขสิบอันดับเก้าครับห่างไกล
อันดับเก้าครับ
แต่คิดถึงป่าเนี่ยอันดับห้า
เอาแล้วครับ
อ่า
คิดถึงป่าครับท่านมหาของเราอยู่
มหาครับ
อยู่อันดับห้าครับ
แล้วเขาชื่อมหาอย่างเดียวไม่ได้ครับเขาจ้องชื่อมหาหิงด้วย
มามหาอะไรนะครับนะ
มหาหิงครับแต่หิงของเขาจะมันสั้นไปนิดนึงนะมหาหิง
โอ้โห แม่ ถ้า ถ้าช่วงเมาเมานี่เรียกเพี้ยนแน่นอนครับ
มหาหิง
หิง
<laughs> ท่านมหาครับคิดถึงป่าก็ตามหลังอยู่ครับ
โอ้มหานี่เป็นชื่อแกหรือว่าเป็นจะเป็นชื่อแกเลยใช่ไหม
ไม่ไม่แกตำแหน่งแกท่านมหาเป็นเป็นนักบวชครับ
นี่อย่าบอกนะว่าแกขับรถไปสวดมนต์ไปด้วยเนี่ย
สวดมนต์ด้วยแกนักบวชปริญญาเก้าครับ
โอ้โหแน่นอนครับ
ออกบิณฑบาตมีวันออกบิณฑบาตตอนเช้านะครับสีกา
ขับรถยังเข้าสมาธิได้คิดดูแล้วกัน
สีกาใส่บาตรครับก้มใส่บาตรปุ๊บมหาศึกทันทีครับ <laughs> นึกมหานึกว่าเอาลูกมะพร้าวเอาลูกแตงโมมาใส่บาตรศึกเลยครับ
โอ้โห เอาแล้วครับเปิดเกมมาจังหวะนี้
ขอบคุณท่านนายกกบด้วยครับโอ้โหมาถึงสนามก็ทุ่มทุนสร้างเลยครับซื้อน้ำแจกเราครับน้ำขวดละห้าบาทครับแจกสิบขวดขอบคุณมากครับ เราเล่นเราเล่นพี่กบแกคนใจถึงพึ่งได้อยู่แล้ว กบประชาชัยยะครับ อ้าวมหาครับว่าไงมหาหิงคิดว่าครับมหาหิง
แม่ แกแกขี่ไปแกสวดมนต์ไปด้วยเลย
มหาหิงครับ
ดูครับนี่ท่านมหาของเราครับ
ฮะ มณฑลมณฑลมณฑลนามสกุลเขาเพาะกว่าครับ มงคลมนเอ่อมณฑลผาดสี เฮ้ยเดี๋ยวก็ทืบเอา
แซวลูกพี่แล้ว
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ส้มสไลด์อ่อนเข้ามาแล้วครับแหม โอโกสุพรรณครับส้มสไลด์อ่อนขอบคุณน้ำดื่มจากส้มสไลด์อ่อนด้วย มหาหิงว่ายังไงครับมหาหิง
เอาแล้วท่านมหาแล้วสวดมนต์ช่วยมหากันหน่อยแล้ว เอาครับอันดับห้าครับมาแล้วครับ
ทั้งคู่โบกสะบัดธง เอ ดี เอ็ม ตลอดนะครับทั้งสองคัน
แหมแบรนด์นี้เขาทั่วสนามจริงนะ นี่ถ้าผมเป็นเสี่ยท็อปนี่ผมปลื้มเลยนะรถแข่งทุกคันนะติดหมดเลยนะครับ เอ ดี เอ็ม
เดี๋ยวจบ จบในรุ่นนี้นะครับรถน้ำเตรียมเตรียมตัวนะอีกจบในรุ่นนี้ก็อีกประมาณ หนึ่งคู่สองคู่ประมาณหกคู่ครับอีกหกคู่นะครับรถน้ำนับไปเลยครับหกคู่ครับเตรียมทำงาน
เอาครับ มาดูคู่นี้ครับหมายเลขหนึ่งสามเก้าครับนาทีบุญเหลือครับผู้ใหญ่เอนะมหาลาภสวนทุเรียน
ตระกูลต่อ
ตระกูลต่อประเสริฐฟาร์มโอ้โหสวนเขาใหญ่ไหม
นะครับ โอ้ยตระกูลต่อสวนก็ใหญ่โอ
อยากไปดูงานสวนทุเรียนเขาบ้างอ่ะ
้ยสู้บาสไม่ได้หรอก
จริงเหรอครับ
สองบาสใหญ่กว่าเยอะ
ผมปลูกทุเรียนไร้หนามนะนะ
<laughs> กลับไปเห็นว่าวันวันจันทร์
มัน ทุเรียนมันจะเตียนๆหน่อยครับมันจะเหมือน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 แตงโมอ่ะนะมันไร้หนามเลยนะ
ไอ้ ไอ้นั้นมันขนุน
เอาเหรออ้าวชิบหายแล้วปลูกมาตั้งนานเพิ่งรู้ปลูกขนุน ไม่มีใครบอก เอาครับตกลงนี่ผมปลูกขนุนเหรอเนี่ย
อันนั้นขนุนมันไม่มีหนามนะขนุน
ชิบหาย ดูผิดตั้งแต่ต้นเลยโอ้โหอ่าครับประจมเกมกันต่อครับนะ
ครับนะในสนามของเราครับ สวนทุเรียนตระกูลตอครับกับลุ่มลำพู
พบกับ วิเชียรดอมไทยสงฆ์ครับ
ลุ่มลำพูนี่น่าจะเป็น ในหัวหรือเปล่า
ใช่ป่ะใช่ในหัวป่ะ
น่าจะเป็นในหัวครับในหัวนุ้ยครับ
โอ้ในหัวนุ้ยครับ โอ้นี่ในหัวใหญ่ของเราครับในหัวนุ้ย เห็นว่า
ในหัวนุ้ยครับวิเชียร
ไม่ปลายปีครับต้นปีหน้าครับงานใหญ่ครับหนองบัวลำพูเกิดแน่นอนครับ
ที่สำคัญที่สุดเกิดแน่นอนเพราะว่าท่านได้เอาเงินวางมัดจำพวกเราเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีฮะในหัวนุ้ยเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ใช่ครับ ท่านโอนมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับเราก็ผัดท่านมาตลอดครับ
เป็นตัวอย่างที่ดี
เออช่วงนี้งานแข่งมันชุกมั่งช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอย่าเพิ่งจัดเลยแต่เรารับตังค์มาหมดแล้วนะครับนี่ครับตัวอย่างที่ดีครับ
ที่จ่ายก่อน ครับ ในหัวนุ้ยครับ ลุ่มลำพูครับ เจอกับสวนทุเรียนตระกูลต่อ ผู้ใหญ่เอครับนาทีโอ้โหสะบัดเป๊ะเข้าไปนึกว่าสะบัดเข้าไปชนกันซะแล้ว <laughs> นึกว่าจะเบี่ยงเข้าไปชนกันซะแล้ว แหมลายนี้อยากดูใครรู้ไหมพี่บาสลายแบบนี้ผมอยากดูลูกเป็ดมหาชัย
ครับ เอารอชมกันเลยครับไททันล้านวิวครับสำหรับพี่จีมหาชัยครับ
นี่ ลูกเป็ดมหาชัยนี่ต้องให้เจอใครรู้ไหม
ครับ
เจออ่าช่างแต้มก็ได้เจอไอ้หนึ่งโชคทวีก็ได้รับรองสนุกแน่โอ้โห
อืม
มาแล้วครับมาแล้วครับทั้งคู่ครับสวนทุเรียนตระกูลตอ กับรุ่มลำพูครับ
เอาละครับ กดเวลาอยู่เป็นที่เรียบร้อยครับมาดูนะครับว่าจะตอกเวลาของคู่แรกไปได้หรือเปล่า
สตาร์ทออกไปแล้ว
ไปแล้วครับคู่สุดท้ายครับ ก่อนจะสลับลายกันอีกหนึ่งรอบครับในรุ่นของเที่ยวป่าทั่วไป คู่ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นครับหมายเลขสามสิบเอ็ดครับบางยาพบกับหมายเลขหกสิบแปดสัตวราช คะแนนสะสมครับของหมายเลขสามสิบเอ็ดครับบางยาครับอยู่ที่สิบครับส่วนคะแนนของหมายเลขหกสิบแปดอยู่ในอันดับที่แปดครับ เอาละครับ เกมหนีท้ายครับ เกมท้ายตารางครับตอนนี้ โอ้ช้าไปครับแบบนี้เหมือนรถจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับนะ วิ่งล้อแกว่งๆไว้ครับ สำหรับหมายเลขสามสิบเอ็ดครับบางยา ปล่อยให้หมายเลขหกสิบแปดนำออกมาค่อนข้างห่างเลยครับจังหวะนี้
ยังไม่เอา มานะครับบางยาครับ เอ ดี เอ็ม ครับตามหลังอยู่ครับ ทวินเททวินออฟโรดครับ โอ้โหฝุ่นท่วมเลยนะ เดี๋ยวอีกห้าคู่นะครับอีกห้าคู่รดน้ำสเปรย์น้ำให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจบคู่นี้เราจะเป็นการสลับลายอีกหนึ่งรอบนะครับในรุ่นของเที่ยวป่าทั่วไป หมายเลขหนึ่งร้อยกับหมายเลขห้าสิบห้าเตรียมความพร้อมเลยนะครับเดี๋ยวจบคู่นี้เราจะปล่อยต่อเนื่องเลยนะฮะ โอ้โหยังไม่มีใครทำลายเวลาของคู่แรกได้เลยครับนะ
ยางยางครับ
ยังครับ
คู่แรกนี่อาเฮียงนี่เร็วสุดแล้ว
ฝั่งซ้ายนี่ไอเฮียงตั้งเวลาไว้ครับสองหนึ่งห้าแปดเก้าครับส่วนฝั่งขวานี่จะเป็นของหมายเลขห้าสิบห้าครับสิทธิศักดิ์หรือช่างอันนะครับ ตอกเวลาไว้สองหนึ่งสามสี่ศูนย์ครับ
ผมว่าสลับกันไปเนี่ยเดี๋ยวสลับซ้ายขวากันเดี๋ยวต่างคนต่างจะลบเวลากันแล้ว
มันแน่นอนครับ
มันแน่ครับ
บอกแล้วครับมันแน่นอนครับ หนึ่งสองสามนี่ยังไม่แน่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มันครับนะเจี๊ยบรุ่นนี้เที่ยวป่าทั่วไป คะแนนยังไม่ขาดกันมากครับ
เอา
เรียบร้อยครับ
เป็นไง
เรียบร้อยครับ
ตะแคงครับตะแคง
แหมเหมือนง่วงนอนครับอีกห้าสิบเมตรเท่านั้นครับท่านผู้ชมโอ้โห
ตะแคงไปแล้ว เอาเอาวิ่งไปดูหน่อยเร็ว เร็วทีมงาน เอ ดี เอ็ม วิ่งไปดูหน่อยเร็ว
เอาครับวิ่งกันอุตลุดเลยครับ
โอ้ย
เอานักแข่งออกมาก่อนนะครับเอานักแข่งออกมาก่อน
วิ่งไปดูเร็ววิ่งไปดูหน่อยเร็ว เอ ดี เอ็ม วิ่งไปดูหน่อยเร็ว
รถไม่เป็นไรเอานักแข่งออกมาก่อนสวิตช์ตัดไฟตัดให้เรียบร้อย สวิตช์ตัดไฟไม่ต้องไกลครับนะไม่ต้องไป <laughs> เอาครับเอานักแข่งออกมาก่อนครับชูไม้ชูมือบอกหน่อยครับว่าปลอดภัยชูไม้มือโอเคขอเสียงตบมือหน่อยโอ้โห บอกแล้วครับยังไม่จบอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เอาสตาร์ทออกไปแล้วครับคู่นี้ครับชิงที่หนึ่งนะคู่นี้ชิงที่หนึ่งกันอยู่
โหลดแน่ มองไม่ มองไม่เห็นเลย ยังเราได้โค้งใน อ้าวเสียจังหวะอีก พลาดเลยเสียจังหวะได้โค้งในด้วย แก้ตัวอีกแก้ตัวนี้อีก ได้โค้งใน โดด เออ อันนี้ได้โค้งในอีก ได้โค้งใน ได้โค้งใน มาแล้วได้โค้งใน เอา <laughs>
ครับ
โอ้โหน่าเสียดายจริงครับสำหรับช่างอันครับ
มาดูคู่ต่อไป
ยอดธงครับหมายเลขสี่สิบแปดพบกับหมายเลขสามสิบสามครับอภิชัยครับจากสสมุยหนึ่งโชคทวี ยี่สิบสองนวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีพบกับหมายเลขสี่สิบแปดครับยอดธงพลอยสยามเพชรบุรีล้อโต ที เอส สแตนเลส
ตอบ เอาแล้วเขาบอก
โอ้โห
เขาบอกหมายเลขสามสิบสามครับ
ต่อให้ครับ
สามสิบสามนี่หนึ่งโชคทวีสอสมุยยี่สิบสองน วิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีขับแบบไม่มีโชคหลังครับ
ต่อให้ครับถอดโชคหลังทิ้งเลยครับ
อ๋อ ไม่ไม่ใช่ต่อคือมันพังไงหาอะไรไม่ได้
อ๋อ ผมก็นึกว่าต่อโอ้โหถอดโชคหลังทิ้งเลยครับ
มันพังไง มันพังเพราะเรื่องของเรื่องคือไอ้เพชรเกษมไม่ได้เอามาเตรียมขายจำหน่ายไอ้เรื่องโชคไม่ถนัด
อ๋อไอไอเพชรเกษมนี่คือถนัดด้านไหนครับนะ
อ่า อ่าเขาถนัดทางด้านโลกีเอ้ยไม่ใช่เขาถนัดทางด้านเครื่องอะไรพวกเฟืองท้ายช่วงล่างอะไรเนี่ยช่วงล่างรถนะไม่ใช่ช่วงล่างคน
เรื่อง เรื่องนี้บัสจะไม่โยง
อ่า ไอ้เพชรเกษมครับหรือว่าสันติอะไหล่ยนต์
ถ้า ถ้าช่วงล่างนี่ต้องโอกาลาดเลยครับ
โอ้โหโอกาลาดนี่ใช้เปลืองมากเป็นคนที่ใช้ช่วงล่างเปลืองมากนะครับอ่า
อื อ สุดยอดครับ
<laughs> เอานะครับ มาแล้วครับ ถึงไหนแล้วงงเลย ฟังบุรีรัมย์บุรีรัมย์เลยงงเลย
โอ้โหตอนนี้นี่หมายเลขสามสามนี่
อภิบัญชัยอ่า
คะแนนสะสมอยู่ที่สองนะ
โอ้ใคร
เนี่ยครับ
อภิบัญชัย
ใช่
ไอ้บ่าวไอ้บ่าว ไอ้บ่าวถอดโชคเลยครับถอดโชคทิ้งเลยครับ โอ้โหข้างหลังไม่มีโชคนะครับดีดปัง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 เลยครับ
รอบเมื่อกี้ตอกเวลาไว้ครับหมายเลขสามสามฝั่งขวานี่สองสามสองแปดเก้าครับมาดูรอบนี้ครับหมายเลขสามสามจะตอกเวลาไปเท่าไหร่
เพราะ เมื่อกี้นี้อันดับหนึ่งมีบวก อันดับสองนี่ตามหลังทันไหมอาบาส
ทันครับ
ทันแล้วเอาแล้วทันแล้วครับไอ้บ่าว
ทันครับทันแน่นอนครับ
ทันแน่นอนแล้วครับ โชคก็ขาดทิ้งครับโอ้ยดีดท้ายดีดท้ายดีดเอ้
โอ้ ย เอาง่ายๆครับ
ยเฟท้ายดีดครับ
ถ้าเข้าใจง่ายก็วิ่งเหมือนโกคาร์ทนะครับโช้คไม่มีครับ
โอ้ โห ดีดครับ
โอ้โห วิ่งเป็นโกคาร์ทนะครับตอนนี้ไม่มีโช้คครับ
แล้ว เอาเชือกรัดแหนบไปด้วยครับ
เอาเชือกรัดแหนบไว้ครับนี่ดูครับเชือกแดงเลยครับ
นี่ ทำไมเขาถึงรัดแหนบด้วยพี่บาส
ทำไมครับ
เขาไม่ต้องการให้มันยืดลงไปเยอะไงเวลาดีดขึ้นน่ะ
อ่านี่ครับเป็น
ถ้าเกิดเราไม่รัดนะแหนบมันจะยืดเวลาโดดแหนบจะยืดลงไปเยอะ
เอสสุดท้ายครับแก้ไขยังไงให้วิ่งได้ไปก่อนถูกต้องไหมครับนะ
ครับแน่
โอ้เอาต้องแล้วต้องผ้าแดงด้วยนะ
ต้องต้องเชือกแดงด้วยต้องเชือกแดง
ครับเห็นเมื่อกี้สังเกตแล้วเป็นผ้ายันด้วย
ครับ พยันด้วย
ใช่ครับ
ยันของอาอาจารย์อะไร
ยันยันอาจารย์ตะเบ็ดครับ
เฮ้ย นั่นนั่นมันยันของโอกาลาดแล้วเฮ้ยอันนั้นโอกาลาด
อ๋อยัน มันก็นั่งให้แซวนะดูมันไม่เข้าใจนั่งนะมันก็นั่งอยู่หน้าตรงที่เราพากกันเลยเนี่ย
เออ เออ เอออ้าวต่อครับ
อ่าครับ
จังหวัดไหนอะไรยังไงขอชื่อเล่นหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ยังครับยังไม่มีใครทำลายสถิติของอาเฮียงได้ครับในเอสฝั่งซ้ายครับ
ครับออกสตาร์ทไปแล้วครับตอนนี้ โอโอโกสุพรรณครับช่างเอ็มเทอร์โบนะครับส้มสไลด์ออนคันสีขาวสี่ประตู
พบกับหมายเลขหกสิบห้าครับมหาคิดถึงป่าครับ
ท่านมหาคิดถึงป่าครับคันสีบรอนซ์
ขับไปก็สวดไปครับนะโมตัสสะภะคะวะโต
ออกสี <laughs> สีขาวด้วยกันทั้งคู่ครับ
ใช่ครับ
สี่ประตูนี่เป็นเอ่อโอโอสุพรรณ
นี่ นี่เชื่อไหมนะแกแข่งจบทุกเอสนี่แกกวดน้ำทุกเอสเลยนะ
นะ กวดน้ำ เอารอดนะ
เขาบอกกวดให้คนที่พากูนี่แหละ
<laughs> เอ่อขอให้ไปที่ชอบที่ชอบนะ
ที่ชอบที่ชอบนะครับก็ชอบสนามก็ต้องมาสนามครับ
ต้องมาสนามครับ
ใช่ครับนะ
เราไม่ใช่ชอบเหมือนเจ้าไอโอกาลาดนี่
แหมชื่อมันชื่อมันมาตลอดเลยเว้ยไอ้นี่เว้ย
ไม่ได้ไหม
น้องสายหัวมันสายหัวเลย
<laughs> บอกแล้วอย่าให้กูจับไมค์
โอ้แล้วตัวตึงทั้งแพเลยนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยทั้งดงเลย
เดี๋ยวดูว่ารุ่น hardcore เนี่ยสนุกแน่ครับ
อ่าครับผู้ใหญ่เอมหาลาภ
ครับ
อ๋อยังไม่วิ่งครับเดี๋ยวคู่ต่อไปครับผู้ใหญ่เอวิ่งในคู่ต่อไปครับพี่นิก
ครับสวัสดี
อ่าสวัสดีครับช่างโมด
ช่างโมดนะครับช่างโมดร่วมรักด้วยสวัสดีด้วยครับทางบ้านนะครับ
เป็นไงเห็นลูกเซียนคันเร่งอยู่ครับช่างโมด
อ่า
อ่าเซียนมากก็ขนรถไปเชียงใหม่ได้ครับช่างโมดครับ
เอสนามชัยสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โมดช่างโมดร่วมรักเนี่ยเขาไปอยู่แล้วเขาบอกงานพี่เจี๊ยบไปครับ
มีอยู่ปีนึงแกบอกแกขนเฟืองไปสี่เข่ง
<laughs> เขาบอกงานพี่เจี๊ยบไป
โอ้ไม่รู้จะขนไปอะไรมาเยอะแยะพี่ช่างพี่โมดนะ เอาครับมาชมกันต่อครับสำหรับหมายเลขสิบครับ โอโกสุพรรณ
โอโกสุพรรณมาแล้วมาหามาหาแล้วครับท่านมหาคิดถึงป่าครับ ท่านคนนี้ครับท่านมหาคิดถึงป่า
นี่แกแกต้องรีบครับรีบมากดเวลาหยุดเพราะแกจะไปกวดน้ำต่อครับ
เว เวลาโคเดเวอร์แกสั่งซ้ายสั่งขวานี่แกจะสั่งเป็นภาษาภาษาบาลีนะ
สั่งยังไงวะนะ
ภาษาบาลีนะ
ไหนไหนลองสั่งผมให้ผมสักทีเวลาเลี้ยวซ้ายนี่ภาษาบาลีว่าไงนะ
<laughs> ภาษาบาลี <laughs> ผมจำไม่ได้ไงผมไม่รู้ เออเป็นภาษาบาลี
หายแล้วพาพาไป
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
คิดถึงป่ายังไง
ยังไง สวดมนต์เพลินไปหน่อย
เอาแล้วตกแท็กครับ
สวดมนต์เพลินไปหน่อย
เกิดปัญหาอะไรกับรถครับไม่วิ่งไม่ขยับครับไม่เลี้ยว
เอาละครับ เอาละ
จะค่อมหลัก จะค่อมหลัก จะค่อมทำไมหลุดแท็กเกือบหลุดแท็กครับ
เอาละครับเข้าไปกดเวลาไปที่เรียบร้อยครับสำหรับโอโกสุพรรณช่างเอ็มเทอร์โบส้มสไลด์ออน
นี่ นี่ เลี้ยวซ้ายที่โยมนี่ก็จะบอกเลี้ยวซ้ายโยมนะ
เลี้ยวซ้ายสิโยม
เลี้ยวซ้ายโยม
ขวาเลยโยม
ขวานะโยม อ่าอานะโยมนะครับ
โกรธคือโง่โมโหคือบ้านะโยม
<laughs> ชะชะลอเบรกชะลอเบรกหน่อยโยม
โอ้โห ดีกูว่าสนามหน้าพกตาลปัดลงไปด้วยนะดูทรง
<laughs>
เอาละครับกดเวลาอยู่เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับท่านมหาครับ
ครับ
ตัดโฟวิลออุ้มซับ
พี่บาส
ครับ
ผมว่าให้รุ่นใหญ่รุ่นนี้ไปคุยที่อื่นได้ไหมเนี่ยเสียงมันรบกวนเราเหลือเกินสมาธิ
เอ่อรบกวนช่วยหาร้านกาแฟให้รุ่นใหญ่เขานั่งคุยกันด้วยครับ <laughs> เอาครับมาดูคู่นี้ครับนะ ออกไปแล้วครับสำหรับ ผู้ใหญ่เอครับ
ผู้ใหญ่เอนาที บุญเหลือครับ
แหมดีครับกองเชียร์จากจังหวัดตราดเพียบเลยครับสู้ๆครับเอาถ้วยกลับจันทบุรีด้วยครับสวนตระกูลตอครับนี่พิมพ์มาเองเลยครับ
อ้าว นี่เอาถ้วยกับจันนะ ตระกูลตอครับ
ไอ้ด้วนทั้งใจครับไอ้ด้วนอ่าคุณตั้มบอกมาว่าไอ้ด้วนทั้งใจครับ
คืออะไรไอ้ด้วนทั้งใจ
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาพิมพ์มาอย่างนี้ครับนะ
อ่าไอ้ด้วนทั้งใจอืม เอามาครับมีมีเหตุอีกแล้วครับคู่นี้ปล่อยออกมานี่มีเหตุอะไรนะครับสำหรับนาทีครับสวนทุเรียนตระกูลตอสอประเสริฐฟาร์มสตาร์ทโฟวิลนี่
น่าจะเป็นของฝั่งหมายเลขสี่สิบห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ลุ่มลำพูโอ้โหฝุ่นท่วมเลยนะ
แหมในหัวเราขับในหัวขับเองไหมครับเนี่ยในหัวนุ้ยเนี่ย
ตรงนี้ต้องชิงเหลี่ยมชิงฝุ่นนะ
เดี๋ยวดูทรงคนขับก็รู้ครับว่าเป็นในหัวหรือเปล่า
ดูยังไงอะ
<laughs>
<laughs> ดูทรงคนขับแล้วผมจะดูเขา
ก็ดูจากหัวครับถ้าเขาเรียกในหัวก็จะหัวจะโตๆหน่อยครับ
อ๋อนายหัวก็คือหัวโตๆหน่อย
ใช่เขาถึงเรียกในหัว ในหัวนี่เขาใช้เป็นศัพท์เรียกทางใต้ใช่ไหมนะอ่าในหัวแล้วถ้าทางเหนือเขาจะเรียกว่าอะไร
อาหารในหัว อะไรนะ
ในทางเหนือเขาจะเรียกว่าอะไรพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยง
อ่าพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
ครับ อ่าพ่อเลี้ยงนะฮะ
แล้วถ้าถ้าทางอีสานเนี่ย
อีสานเขาก็เรียกพ่อใหญ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เออพ่อใหญ่
นะฮะ อ่า
โอ้โหลูกพ่อก็หวานแล้วลูก
อ่าและถ้าเกิดไปแถวแถวหนองปือหนองปือบ่อพลอยเขาเรียกพ่อเลีย
อะไรนะ
<laughs> พ่อเลีย
อ๋อพ่อเลี้ยง
<laughs> พ่อเลีย <laughs> ฝุ่นท่วมเลยครับ
แหม
นาทีครับ
สูสีกันจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับสำหรับผู้ใหญ่เอกับทาง ในหัวนุ้ยครับ
ในหัวนุ้ย
รุ่มลำพู
มันสูสีนะเนี่ยสูสีจริงๆฮะแล้วดูรถก็ไม่ได้เดี๋ยวสติ๊กเกอร์ข้างประตูก็คล้ายๆกันโดยคมๆเหมือนกัน
นี่ครับ F เอฟ ซี ครับสวน
อ้าวโดนนะครับ
สวนตระกูลตอพิมพ์เข้ามาครับความหวังของชาติครับผู้ใหญ่เอ่ใช่ครับนู่นครั้บกำลังลอยสวนมาอยู่ครับสำหรับผู้ใหญ่เอ
นี โอ ย เอาละเอาแล้ว ผมว่าผู้ใหญ่เอน่าจะนำหน้ามานะครับ
ไม่ครับลุ่มลำพูนำมาก่อนครับ
นี่นำผู้ใหญ่เอคันนี้น่าจะนำหน้ามา
อ๋อผู้ใหญ่เอคันนี้ครับลุ่มเอ้ย
นี่คันนี้ลุ่มลำพู
ไม่ไม่ใช่ครับลุ่ม
อ๋ออ๋อนั้นมหาลาภ
ลุ่มลำพูนำครับ
อ๋อลุ่มลำพูน้ำครับ
ลุ่มลำพูนำลุ่มลำพูลงไปกดเวลาก่อนครับตามมาด้วยผู้ใหญ่เอครับ
โอ้โห รถ
กดเวลาโอ้โหไล่เลี่ย
รถ รถมันคล้ายๆกันเลยสับสนงงไปหมด
ทิ้งกันไม่เกินสามวิ
รถแข่งกี่โมงเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจบคู่นี้แล้วเราจะขยับรุ่นนะครับหรือเราจะทำการสเปรย์น้ำในสนามก่อนนะครับแล้วจะเป็นรุ่นของ
ครับ
hardcore แล้วครับทีนี้ครับ
hardcore เหลือ สอง เอส ครับ
ตัวตึงหมดเลยครับที่อยู่ที่ hardcore ครับทั้งแฟนคลับชมภัยทั้งแฟนคลับมหาชัยนะครับ โอ้โหเตรียมจับตารอเลยครับแฟนคลับของ Start for Wheel ด้วย
บางตลาดไทยสู้ๆครับลุงวิน
ก็แฟนคลับของ เอดีเอ็มนะครับ
โอเคครับ
ใน รอบต่อไปนี่จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาครับในรุ่นของ hardcore
รถน้ำรถน้ำขยับรถเข้ามาได้เลยครับรถน้ำ ที่จะช่วยสเปรย์น้ำ track การแข่งขันนะครับสเปรย์น้ำรถน้ำขับเข้ามาได้เลย
เอาครับ มาดูคู่นี้ครับระหว่างบางยาพบกับสัตวราช
คันนี้เข้า
ทวินออฟโรด
คู่นี้เข้า finish เข้าจบการแข่งขันนี่รถน้ำเข้าทำงานได้เลยนะครับ
standby รอได้เลยครับ กดเวลาปุ๊บก็ฉีดปั๊บเลยครับ
เอาเหมือนที่ทำเมื่อเช้านี้ฮะฉีดแนวแบบแนวเดียวกับเมื่อเช้านี้ครับ
เปิดเกมมาจังหวะนี้ครับโอ้โหฝุ่นท่วมจริงครับ โอ้โหทิ้งฝุ่นไว้ให้เพื่อนเลยครับคันตามนี่ปัญหาแน่นอนครับสำหรับฝุ่น
เอาละครับ
นี่เห็นแววลางๆแล้วครับใครจะเป็นแชมป์ครับในรุ่นของเที่ยวป่าทั่วไป
ข้าวมาหรือยังไอ้บอยหิวข้าวอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นต่อไปเข้าทำงานอ่ารุ่น hardcore เดี๋ยวทีม hardcore เข้าทำงานครับรุ่นรุ่นที่จบแล้วไปกินข้าวพักผ่อนก่อน
เดี๋ยวจบคู่นี้นะครับทางทีมไร้สดทีมกรรมการจะขอพักเพื่อจะสเปรย์น้ำนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเสิร์ฟกันเปลี่ยนเสิร์ฟกัน ทีมงาน ทีมกรรมการ hardcore เตรียมทำงานนะครับทีมกรรมการ hardcore เดี๋ยวทีมงานชุดนี้ขอพักก่อนครับ
รับทราบเดี๋ยวรถน้ำจะสเปรย์ทั่วสนามนะครับ
เอาด้านหน้าก่อนเอาด้านหน้าสำคัญก่อนนะรถน้ำไปตรงจุดนาฬิกาก่อน
ไหลกลับเข้ามาแล้วครับสำหรับหมายเลขหกสิบแปดครับ สามเนินสุดท้ายครับ โอ้เร็วครับรอบนี้ดูครับว่าจะตอกเวลาลงไปที่อะไร จะเป็นตัวขั้นสร้างปัญหาให้กับหัวหัวตารางหรือเปล่าครับสำหรับอันดับหนึ่ง สอง สาม อ้าวประตูเปิดไม่ได้ครับต้องลงจากหน้าต่างครับวิ่งไปกดเวลาแล้วครับสำหรับหมายเลขหกสิบแปด
โอ้โห
กดเวลาอยู่เป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเดี๋ยวดูเวลานะครับในช่วงของรู้เวลานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับนะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเบรกสัญญาณสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อให้เจ้าที่รถน้ำได้ทำงานนะครับเพื่อต้องเราต้องขยับสายไฟด้วยและเรื่องของเรื่องเราต้องขยับรถ
ครับ
โอ บี หลบความร้อนหลบแดดด้วยนะครับนะต้องขออนุญาตสักครู่หนึ่งน่าจะประมาณ
ยี่สิบ